พระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชณสวนป่าโคกแดง ตำบลบ้านทวนอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิในวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2557 ในโอกาสนี้ได้เวลาเป็นมงคล ก็จะได้กล่าวอาราธนานิมนต์พระเดชคุณหลวงพ่อได้เป็นประธาน ตีฆ้องอย่างเดียวใช่ไหมครับ เอาขณะนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วขอนิมนต์พระสงฆ์เราทุกรูปนะครับชยันโตแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อได้ตีฆ้องเป็นสัญญาณประหลัดตีใช่ไหมเอาเรียนเชิญท่านประหลัด โยมประหลัด ถ่ายหรือยังถ่ายยังเอา นับด้วยนะช่างภาพนับด้วยนับด้วย วันนี้ช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง 12 หลายช่องเลย เอาใครจะถ่ายเร็วๆนะเร็วนะอากาศกำลังเย็นอยู่ เดี๋ยวจะไม่เสร็จนี่แล้ววันนี้ คนเกี่ยวก็เกี่ยวคนรัดก็รัด นะคนนวดก็นวดคนหิ้วก็หิ้วคนหาบก็หาบยันโต
ยาโม ยานังนันทิวะ เอ วังตวังวิชโยโห อิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเก
สี
เสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธา
นัง
อาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภะ
ตัง
สุติตังสุขโนสโมโตจตุหิทังพระมจาริสุปทากินัง
กาย
กัมมังวาจากัมมังปทากินัง
ปทากินังมโนกัมมัง
ปณิทิเตปทากินาปทา
กินา
นิกาตวาลลพันตเท ปทากิเน เอาลงไปด้านโน้นโยมนู่นไปด้านโน้นสมเด็จพระเทพก็กำลังจะเกี่ยวอยู่
เอาช่างภาพช่อง 7ช่อง 9ช่อง 11ช่อง 12เข้าไปพิธี เตรียมถ่ายเลยครับ โยมเตรียมของ โยมห้าม แจกของนะโยมนะตอนนี้ให้ก็ เอาแจกของเลย อยู่แผนกน้ำก็อยู่แผนกน้ำแผนกข้าวอยู่แผนกข้าว คนเกี่ยวก็เกี่ยวคน
บุญ ล้นของคนไทยที่มีในหลวง ทรงเป็นห่วงหัวใจจะไม่รักกัน พระราชทานคุณธรรมย้ำใจผูกพัน กี่วันสำคัญ ที่พ่อหลวงให้ มา บนฟ้าน้ำไม่มาก็
คนไหนจะร่วมเกี่ยว
มีฝนหล วง
ได้เลย
ทุกทั้งปวงของไทยทรงรับอาสา ร้อยพันโครงการส่งงานช่วยซับน้ำตา ดังเท
อ้าวโยมเขียนไปได้ยินแม่เกี่ยวใช่ไหมแม่เกี่ยวน่ะ
พเท วาคุ้มฟ้าคุ้มดินถิ่นไทย
โยม เกี่ยวตรงนี้แม่เกี่ยวเกี่ยวจะได้รอบตัว
ไม่ให้ตาโตเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง พระสุรเสียงเน้นย้ำเราจำได้ ไหม
ก็มาแม่เกี่ยวเดินเอาเกี่ยวเดินเกี่ยว
อุ้มชูตัวเองอย่ามัวไปเบ่งอวดใคร
ขณะนี้พิธีการ
เชื่อในหลวงไว
เกี่ยว้ข้าวเฉลิมพระเกียรติ
อย่างไร ก็ไม่
การเกี่ยวข้าว
ยากจน บุญล้นของคนไทยที่มีในหลวง ทรงเป็นห่วงพ้องไทยให้ไกลกังวล พระราชดำรัส ชี้ชัดให้เราพึ่งตน เมื่อไทยสุขล้นเป็นผลทรงพระ เจริญ ไม่ให้ตาโตเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง พระสุรเสียงเน้นย้ำเราจำได้ ไหม อุ้มชูตัวเองอย่ามัวไปเบ่งอวดใคร เชื่อในหลวงไว้ อย่างไรก็ไม่ยากจน บุญล้นของคนไทยที่มีในหลวง ทรงเป็นห่วงพ้องไทยให้ไกลกังวล พระราชดำรัส ชี้ชัดให้เราพึ่งตน เมื่อไทยสุขล้นเป็นผลทรงพระ เจริญ
ตอนท่าน ผู้ชม รายการ ถ่ายทำ สืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยมาเป็นเวลาช้านาน ซึ่งประเพณีอันนี้ สมัยนี้จะไม่ค่อยได้เห็นกันนัก ฉะนั้นในปีนี้เป็นโอกาสดีที่ทาง อาตมาภาพ ตลอดทั้งญาติโยมก็มีความเห็น เป็นอันเดียวกันว่าเราน่าจะมีการจัด ประเพณี สืบสานวัฒนธรรมเก่าแก่ดั้งเดิมนั่นคือการ สืบประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ฉะนั้นจึงได้กำหนดเอาวันที่ 23 พฤศจิกายน 2557 ในวันนี้เป็นพิธี ลงแขกเกี่ยวข้าวสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยเรา มาตั้งแต่โบราณกาลซึ่งการเกี่ยวข้าวในวันนี้ก็เกี่ยวที่ สระสวนป่า โคกแดงเฉลิมพระเกียรติ จัดให้มีการลงแขกเกี่ยวข้าวดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้ซึ่งคณะญาติโยมตลอดทั้งพระสงฆ์ที่มา ร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็มาจากหลายวัด เช่น วัดหนองสองห้องพระครูวาปีชัยธรรม วัด Jit Salasong ท่านพระอาจารย์สมจิตประภาโส ท่านพระปรัชเรอนันต์โชติวังโสเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบำเหน็จนรงค์ ตลอดทั้งพระมหาสัญชาติ สามิตโร วัด พระใหญ่ชัยภูมิ แล้วก็มีหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอจตุรัสกำลังเดินทางมาร่วมกิจกรรมยังมาไม่ถึงและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระครูสังวร ชัยคุณเจ้าคณะตำบลหนองบัวบาน ก็มาร่วมแล้วก็ลง ทำเกี่ยวข้าวด้วยตนเองก็มีพระสงฆ์จากวัดบึงทวน ได้มาร่วม ลงแขกเกี่ยวข้าวอันนี้เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเป็นการสร้างความสมานฉันท์สามัคคีปรองดองช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยเก่าก่อนนั้น เราชุมชนชาวไทยเรานั้นได้ช่วยเหลือกันมาตรงนี้ตลอดมีการลงแขกเกี่ยวข้าวมีการลงแขกไถนามีการลงแขกดำนามีการลงแขก ตีข้าว ทุกอย่างนั้นเราช่วยกันมาตลอดในสมัยก่อนเก่าสังคมไทยเราจึงอยู่อย่างมีความสุขเรียกว่าอบอุ่น มีความสุขทุกหมู่เหล่าไม่มีการ ขัดแย้งหรือว่ามีการขัดแย้งก็น้อยที่สุด ไม่เหมือนทุกวันนี้ความขัดแย้งของชุมชนมีมากขึ้นเพราะเราละเลยประเพณีอันดีงามหลายอย่างหลายประการซึ่งเราจะเห็นได้ว่าประเพณีบางอย่างนั้นเราไม่ได้สืบทอดจาก บรรพบุรุษสู่เยาวชนสู่คนรุ่นหลัง จริงๆแล้วโครงการนี้ก็อยากจะให้นักเรียนเยาวชนได้มาร่วม ติดต่อทางโรงเรียนไปแล้วพอดีตรงกับวันอาทิตย์เขาก็ไม่สะดวกไม่ได้มา ก็น่าเสียดายที่ไม่มีลูกหลานเยาวชนนักเรียนมาร่วม ให้โอกาสต่อไปหรือว่าปีหน้าก็อาจจะจัดประเพณีใหม่แล้วก็จัดให้ยิ่งใหญ่จัดให้ดีกว่านี้ปีนี้เป็นปีแรกก็เลยจัดย่อมๆเรียกว่า จัดนิดหน่อยๆพอเป็นพิธีซึ่งวันนี้ก็ได้มีท่านปลัดอาวุโสอำเภอบำเหน็จณรงค์และท่านปลัดท่านรอง อบต.นายกอบต.ตำบลบ้านชวนท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันตำบลบ้านชวนคือท่านกำนันยิ่งยศพึ่งทองก็มาร่วมท่านผู้ใหญ่ บ้านหินตั้ง ผู้ใหญ่ บ้านลุงผู้ใหญ่ช้างก็มาร่วมด้วย ก็มีหลายท่านหลายคนญาติโยมพี่น้องจากหลายหมู่บ้านเช่นบ้านหนองแวง บ้านตะกอบ้านหินตั้งบ้านหลุง บ้านปะโค บ้านทุ่งสนตา บ้านหนองสองห้อง ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน หลายหมู่บ้านบางทีก็อาจจะยังไม่ได้รู้ข้อมูลทั้งหมดก็ต้องขอเจริญพรขอบอกขอบใจที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมงานในครั้งนี้ก็ขอเจริญพร
ครับขอเรียนถามหลวงพ่อนิดนึงว่าปีหน้าจะจัดโครงการนี้ไหมครับ
ก็คงจะจัดนะครับปีหน้า
อ๋อปีหน้าผมจะจัด
คงจะจัดแต่คงจะจัดให้ดีกว่านี้
ครับผม
เชิญชวน หน่วยงานหลายหมู่
ครับ
หลายคณะหลายหมู่บ้านมาร่วมด้วย
ครับ
ช่วยกันเพราะว่าเป็นประเพณีที่เราจะต้องสืบทอดเพื่อให้ลูกหลานของเราได้มาร่วมมาดูมาเห็น แล้วนี่ก็จะมีการจริงๆแล้วอยากจะมีการทำลานแบบสมัยเก่าก่อนนะทำลาน
ครับผม อ๋อทำลานข้าว
ลาดขี้ควาย
ทำลอม <laughs>
<laughs> แล้วก็จะมีการลอมข้าว
ข้าวขึ้น
ตั้งลอมข้าว
เรียกขวัญ
ปี
สู่ขวัญ
นั่นแหละสู่ขวัญข้าวอะไรทำนองนี้
ครับครับผม
เอาไว้ปีหน้ากันแล้วกัน
ครับ ขอหลวงพ่อสรุปสั้นๆตั้งนิดนึงว่าวัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยมีวัตถุประสงค์นิมนต์หลวงพ่อได้สรุปวัตถุประสงค์เล็กๆน้อยๆครับ
คือวัตถุประสงค์จริงๆนะคือ ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะ
ครับผม
อยากจะให้ใช้ประโยชน์ที่สาธารณะให้มันเป็นประโยชน์
ครับผม
ผมไปเห็นหลายที่เขาปล่อยปละละเลยทิ้งแผ่นดินที่มีคุณค่าให้อยู่เฉยๆอย่างไร้ค่า
โอ้
ฉะนั้นต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะใช่ ที่ดินที่ว่างเปล่า ที่สาธารณประโยชน์เนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เช่นอาจจะปลูกต้นไม้ผลต่างๆพืชกินได้ต่างๆหรือว่าทำไร่ทำนานาหยอดอะไรทำนองนี้
ครับ ครับ
เราปรับเป็นพื้นนาในบางส่วน
ครับ
บางตำบลเนี่ยมีที่เป็นพันๆไร่แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆและในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ควายวัวจะไม่มีจะเหลือแต่ที่เปล่าๆและก็จะไม่มีต้นไม้
ครับ
ที่นี่นอกจากข้าวเราไม่ใช่ปลูกต้นไม้อีกเรายังมีบ่อปลาอีกแล้วก็จะปลูกพืชปลูกผักอะไรหลายๆอย่างนี่เพื่อดึงความอุดมสมบูรณ์มาสู่ท้องถิ่นชุมชนนี่จุดประสงค์คือโดยเฉพาะต้นไม้เนี่ยอยากจะให้มันมีมากขึ้นเพราะว่าต่อไปในต้นไม้จะไม่มีแล้ว
ครับผม ครับ
และความอุดมสมบูรณ์ในท้องที่ป่าเนี่ยเป็นสถานที่อยู่ของสัตว์ต่างๆ นะสัตว์ต่างๆก็ควรจะให้เขาเข้ามาอยู่เรียกว่ากันเขตให้เป็นบ้านสัตว์ว่างออกมาคนวันที่พระจันทร์เต็มๆดวงหน่อยน่ะมานอนปักกด กลางเต็นท์ดูบรรยากาศโอ้30 ปีผมไม่เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้ผมกลับมาจำวัดมาเดินกลางคืนเนี่ยแสงพระจันทร์แสงสว่างนวลเดินตามทางเนี่ยมันบรรยากาศเย็นสงบเยือกเย็นปลอดโปร่งจริงๆได้สูดอากาศธรรมชาติจริงๆนี่คือธรรมชาติที่ให้เรา
ครับ ครับผม ครับได้รับความร่วมมือร่วมแรงจากญาติโยมจากพระสงฆ์ด้วยดีใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ
ด้วยดีครับนี่ยังว่าประชาสัมพันธ์ นิดหน่อยนะเนี่ยยังไม่อยากเอาเป็นงานใหญ่
อ๋อครับ
<laughs> เรามาร่วมด้วยช่วยกันขนาดนี้ก็ดีแล้วปลื้มใจนะเพราะว่า
ครับ
มีพระสงฆ์มาร่วมมีญาติโยมมาร่วมหลายหมู่บ้าน
ครู ของบอลชัยภูมิครับผม
ครับผม
ขอสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งครับ อาจารย์พระครูมีความเห็นอย่างไรบ้างครับมาเกี่ยวข้าวในครั้งนี้ครับผม
การเกี่ยวข้าวก็เป็นการรักษาประเพณีแบบดั้งเดิมไว้ สมัยทุกวันนี้มีจะเอารถเกี่ยว สมัย นี้ไม่มีการเกี่ยวข้าวลูกหลานเยาวชนก็เกี่ยวข้าวไม่เป็น เพราะฉะนั้นอยากให้ ชาวนาชาวไร่พวกเราเนี่ยอนุรักษ์การเกี่ยวข้าวลงแขก เหมือนแต่เก่าโบราณ มีการ ลงแขกอย่างนี้คือ การสามัคคีในชุมชนในหมู่บ้าน เพื่อจะได้รักษาประเพณีนี้ไว้ เป็นการดี ยิ่งหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบำเหน็จ มา ทำโครงการนี้ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม ในการเกี่ยวข้าวลงแขก เป็นการพัฒนา ชุมชนดึงชุมชนเข้าวัด วัดก็ช่วยชุมชน โดยช่วยพัฒนาอย่างนี้ครับผม
พระครูคิดว่า ควรจะดำเนินการอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมครับ
ครับผมต้องทำโครงการนี้ ถ้าทำได้ทุก อำเภออำเภอละโครงการ ผมว่าจะดี
ครับผม
อำเภอช่วยอำเภอหาลงแขกเกี่ยวข้าวอย่างนี้ ถ้ามีอำเภอไหนมีที่ มีที่มีไร่มีนาเนี่ยเป็นที่สาธารณะเนี่ย เราทำแล้วก็ เอาอำเภอลงแขกกัน อำเภอบำเหน็จช่วยอำเภอจักราชจักราชไปช่วยอำเภอบำเหน็จอย่างนี้คือการเป็นการดึงประชาชนชาวพุทธของเรามาร่วมกัน เพื่อเป็นการสานสมาคีในหมู่ประชาชนด้วย
ครับครับขอบคุณท่านอาจารย์พระครูครับผมครับสวัสดีครับ